สวัสดีครับ วันนี้ก็เนี่ย DARKHEART ก็นะครับอัพผมนะ มานะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ All Star สักนิดสักหน่อยเนาะก็ตอนนี้ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับนะว่าครั้งอัปเดตนี้จะรีวิวตัวอะไรบ้างนะครับผมนะก็จะมี EP หน้านะครับผมนะผมจะมารีวิวเจ้าโกคู GT เนาะรีวิวเจ้าโกคู GT นี่ครับผมตัวเดียวเลยนะครับนะแล้วก็ นะ EP ต่อไปอีกเนี่ยครับผมนะคิดว่าน่าจะมารีวิวเจ้า Funny Valentine เนี่ยนะตอนนี้ก็ดองเพชรไว้ 3,000 เพชรแล้วเนาะในID หลักเนาะก็การันตีได้แน่ๆนะครับผมนะแล้วก็มานะครับผมนะแล้วก็จะมีคิริโตะ กับโจรูโน่6ดาวนะครับผมนะที่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าโจรูโน่เนี่ยไม่ว่ายังไงก็ต้องเอาให้ได้นะครับผมนะมันจะโจโดทั้งทีนี่ครับผมนะอนิเมะที่ผมชอบอันดับ2ของ นะของทุกอย่างเลยนะครับผมนั่นแต่ผมเกิดมาก็ เนี่ยแหละโจโจ้เนี่ยแหละนะครับผมนะอันดับ2ไปเลยเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็จะมารีวิวตามสัญญานะครับผมนะก็คือเราจะมารีวิวเจ้า เอ๊ะ ทำไมผมมีคิริโตะเยอะจัง อ๋อแสดงว่าผมดองไว้ตั้งแต่ชาติก่อนๆนะครับนะ โอเคนะครับผมนะไม่ว่าชาติมันก่อนเนาะนี่จะมารีวิวโคนัน4ดาวนะครับนะอย่าเรียกว่ารีวิวเลยนะครับผมนะเรียกว่ามาลองใช้ดีกว่าเนาะแล้วก็ยามิซึเกฮิโร่4ดาวนั่นเองนะครับนะนี่อัพเป็นเรื่อง20เรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งคิดว่าน่าจะมี5ดาวนะมันควรจะมีนะครับนะโอเคนะเรามาเข้า story กันเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเอาออกนะครับนะเราจะเอายามิขึ้นไหลแล้วกันเนาะแล้วอยู่ดีแขนก็ชานะครับนะ โอเคนะครับนะเอายามิขึ้นไหลไปเลยนะครับผมอะหลุด ออกไปนอกหน้าจอเฉยเลยนะครับนะมายามิเวล20เนาะแล้วก็เจ้าเนี่ยนะครับนะ Favor Beauty เนาะ4ดาวนะครับผมนะเวล1นะครับนะไม่ดับเนาะเกมาเราจะไปลองกันที่ Beginner Saga อีกเช่นเคยนะครับนะก็ไปลองกับอีกกีนแมนนะครับนะแล้วก็ลายมันก็ตื่นอะไรมาก็ไม่รู้นะครับผมนะ ไม่ได้ลายนี่หว่าโทษนะครับนะเนี่ย โอเคนะครับนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับนะโอเคมานะครับผม ก็นี่ดูปกทีไรก็เท่ทุกรอบว่ะเป็นปกที่ผมชอบอันดับต้นๆเลยนะนี่ครับผม มา เห็นเขาบอกว่ายามิโกงนะครับนะก็มาดูกันว่ามันจะโกงหรือเปล่านะครับนะ มา ว้าวค่าวางแค่380เท่านั้นนะครับนะก็เปิดมาเราจะเริ่มต้นเซิร์ฟด้วย โอ้ มัน AOE วงกลมตั้งแต่4ดาวเลยเหรอโคนันน่ะ นับวันนับวัน4ดาว3ดาวมันจะเถื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะยิ่งตอนนี้เนี่ยผมนะคือ3ดาวมันโหดกว่า5ดาว ในอดีตเยอะเลยนะครับผมนะในอดีตนี่5ดาวตัวไหนที่ตีถึง100นี่โคตรโกงเนี่ยนะเดี๋ยวนี้3ดาวมึงตี300-400นี่ครับนะ โคตรเยอะเลยนี่ครับนะมา วางโคนันกันดีกว่านี่ครับนะ damage เริ่มต้นอยู่ที่100นี่ครับนะ แล้วก็ดูเหมือนว่า โอ้ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับนะ มันเหมือนเศษกระดาษออกมานะครับผมนะ damage นี่เบากว่าร่าง ร่างสุดท้ายค่อนข้างที่จะเยอะนะหรือร่าง5ดาวนี่แหละนะครับนะค่อนข้างจะเยอะเนาะ เยอะพอสมควรนะครับผมนะ โอเคมามันก็ต้องเยอะแหละนะครับนะ4ดาวกับ5ดาวนะผมคิดว่าเอาจริงๆตอนแรกคิดว่าน่าจะเยอะน้อยกว่านี้อีกนะครับนะ โอเคนี่ครับผมอันนี้ท่าก็ใช้ได้นะ ค่อนข้างจะ smooth ดีเนี่ยนะแปะ up อีกขั้นเลยนะครับนะอู้ Paper Shuriken นะครับนะ มันต้องเป็นปลาดาวกระจายกระดาษแน่เลย up ได้3ขั้นนะครับนะก็ ปกติเนาะก็ถ้ามัน up ได้2ขั้นนะครับนะถึงจะเรียกว่าแปลกนะครับนะ โอเค แต่ค่า up มันถูกมากนะ ถูกแบบถูกจัดๆนะครับนะบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยไปยืนต้นเกมแบบ นะสำหรับมือใหม่นะแนะนำเลยนะครับนะ แต่ว่าแนะนำยามีมากกว่านะครับนะต่อให้ยังไม่ได้รอก็ตามนะครับผมเกมมา อัพไปเลยนะครับนะ Paper Shuriken นะครับนำมาดูกัน วงใหญ่ขึ้นบ่ไม่น่านะครับผม เอ๊ะ ไหนว่า Paper Shuriken ไหนคือ Paper Shuriken แหละ ไหนว่าคุณผู้ชมไหนคือ Paper Shuriken ของมันวะ โอ้มั่วมั่วว่ะโคตรมั่ว บอกอ้าวอัปเกรดได้4ขั้นเลย สายตาของมันเป็นไรไปวะนะอ๋อนี่ไง Paper Shuriken นะครับผมนะเขาเขียนผิดแน่เลยนี่ครับนะเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่เนี่ยครับนะ มา โว้ ดามนี่4ดาวเวล1อะเนี่ย damage 1,000ระยะค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับนะ ใช้ได้เลยนะ ไม่ใช่แค่ใช้ได้เนี่ยนะโกงเลยแหละเนี่ยครับนะถ้าในหมู่4ดาวเนาะแต่ว่า ยามนี้เราต้องโกงกว่าสิเนี่ยครับนะ <laughs> คือถ้าใครได้ดู Black Clover เนี่ยครับนะก็จะรู้นะครับนะว่ายามิมันเท่ขนาดไหนเนาะก็ในเรื่องก็เท่มากๆเลยนะครับนะซึ่งก็ นะ แล้วก็ผมก็คาดหวังกับมันมากเนาะโอเคนะครับผมมาโคนันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะหลังจากนี้เราก็ให้ ยามิเนี่ยครับผมนะแล้วก็ ไปใหญ่นะโอ้นี่ไงตามที่ผมคาดไว้เลยนะครับนะเป็น AOE แบบนี้เนาะ ไม่โดน โอเคมาเนี่ยครับผม เป็นตอนนี้เป็นท่าฟันปกติอยู่นะครับนะ เฮ้ยอย่างเท่ดูดิคุณผู้ชม แต่รู้สึกว่ารายละเอียด skill มันดูเยอะกว่า เจ้าโคนันนะครับนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยครับผม มาอัพไปเลยนะครับนะเพื่อให้มันไปตีตัว powerful เนาะ เดี๋ยวมันปล่อยหลุดเนี่ยนะ6วิเหรอ ข้อเดียวนะ ตอนนี้ damage 203เหมือนจะปล่อยหลุดเนี่ยครับนะ เราเอาแก๊ง4ดาวมา เอาเมอร์ลินไปยืนเนี่ยครับนะ ตกใจเลยนิ้วก็แหลก มา ยามิ อัพอีกขั้นเนี่ยนะDarkness Meet นี่ครับนะอะไรคือ Darkness Meet การประชุมของความมืดเหรอ ใช่ป่าวะหรือการเจอกันของความมืด ไม่รู้นะครับนะบวกระยะ5ค่อนข้างที่จะถูกนะโง่แต่ยามินี่ดูท่าว่าน่าจะ damage เยอะกว่านะแล้วอัปเกรดได้ถึง4ขั้นเหมือนกันนะหรือไม่ก็5น่าจะ4หรือ5ว่าจำไม่ได้นี่ครับนะช่างมันนะครับผม มา อัพไปเลยนะครับผม Darkness Meet เนี่ยครับนะ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวตัวหลุดเลยโอเคไม่หลุดเนี่ยครับนะ นะครับผม Darkness Meet เนี่ยครับนะน่าจะเป็นในส่วนของ เวทความมืด ดาบผ่ามิติจิเก้งยิริอะไรสักอย่างของมันนี่แหละนะครับนะไม่ใช่ หรือไม่ใช่วะทำไมไม่มีพลังหลุมดำอ่ะ คำถามผุดขึ้นมาเพียบเลยนะครับนะนี่ไง Punisher นะครับนะเน่แม้เนี่ยมีถึง3ท่า เลเวล20 damage 2,500เหรอ เฮ้ยโคตรโกงอ่ะ คือสำหรับ4ดาวนี่มันโกงนะ ค่าอัพก็ถูกนะครับนะ มานี่ครับผม กดอัพไปเลยนี่ครับนะ Dark Punisher ตูม อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวนะ ลืมคำพูดที่ผมเคยบอกไปเนี่ยนะว่ามันจะมี5ดาวเนี่ยผมนะมันเล่นเอาท่าล่าสุดของยามิเนี่ยผมนะมาใช้เลยอะโอ้อะไรวะ งี้นี่ยามิยังไม่มี5ดาวหรอกเหรอเนี่ยก็อาจจะมีเนี่ยนะ เพราะตอนนี้เขาก็เอาตัวละครในมังงะมาแล้วเนี่ยผมนะหรือก็คือฟันนี่วาเลนไทน์นั่นเองเนาะคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับนะ โอ้อะไรวะ ชื่อท่าก็ Death Trust Death Trust นะครับผมนะก็นะ เท่อยู่นะครับนะ มานะครับผมเราจะลองเอาเมอร์ลินมา buff ระยะกันนะครับนะ เมอร์ลิน buff ระยะนี่ เมอร์ลิน buff ระยะเลยนี่ มา buff ว้าว เอ้ยมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่นะ นะครับผมนะถ้าโอ้โห damage 2,600อะคือมันโกงของโกลเด้นฟรีเซอร์อีกเนี่ยครับนะ พอกล้ามันก็ถูกนะครับผม ยามิเท่เนี่ยครับนะมาเรามาด้วยเรามาลองกับเจ้าโคนันกันด้วยนะครับนะ อัพให้ตันไปเลยนะ อัพให้ตันไปเลยแหละมา ให้วางเป็น guardian นะวางเป็นผู้คุมนะครับผม โอเคป่ะ แล้วก็เอา buff เมอร์ลิน ไม่มี buff อะ เราจะวางอีกตัวดีไหมไม่น่าทันเนี่ยนะสู้รอให้ buff มันมาดีกว่าเนาะ เมื่อไหร่ buff จะมาวะเนี่ยน่าจะอีกสักพักมั้ง งั้นผมก็ขายแล้วก็วางใหม่สินะ บ่าโหขาดอีก1,000อยู่ดีว่ะคุณผู้ชม นี่ต้องรอ skip wave เนี่ยนะมาดูกันว่าเอ้ยโห มันปลาแบบกระหน่ำมากคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ปลาโคตรรัวเนี่ยครับนะ โอ้โห โอ้ยรัวจริงเนี่ยนะยามีผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยครับในจังหวะนี้ เนี่ยครับนะมาเลนบูเตอร์เนี่ยครับผม แล้วเมอร์ลินอยู่ที่41แล้วเนี่ยครับนะตอนนี้ เฮ้ยก็ไกลนะส่วนยามีนี่ ก็ดักหน้าฐานได้อยู่นะครับนะเจ๋งเนี่ยครับผมโอเคนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะคลิปน่าจะลองใช้โกคู GT กันนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยนะอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะครับนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะ สมัยก่อนพูดโคตรคล่องเนี่ยนะเดี๋ยวนี้พูดฝืดขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยนะโอเคเนี่ยครับผมนะเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะครับผมนะสำหรับนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ